นี่นะครับหิมะ ภูเขาหิมะมังกรหยกเราได้ขึ้นมาถึงแล้วเห็นไหมครับคนเต็มเลย คนเต็มเลยนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ลงมันเป็นหิมะตกอ่ะอ่ะ เป็นละอองหิมะตกลงมาเนี่ย ใช่ไหม
行，这边没做大衣，做个大衣还成个累赘。
喂，啊，你晚上好行。啊，你跟团长一起叫起下来，我在下面等你。
นี่นะครับ ตอนรอขึ้นกระเช้า ขึ้นกระเช้า นี่ทางทางลงนะครับลงมา อันนี้คือทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ข้างนอกลูกปูน